ซีเนียลปรับสกิลใหม่กากหรือเก่งมาดูกันโกลเด้นเติมเกม เติมเกม ROV HOK ถูกคุ้มเติมไม่อั้น พร้อมให้บริการ เติมเกม HOK กับ ROV กับ Golden ครั้งแรกรับโบนัสคุ้มๆไปเลย มีหลายช่องทางให้เลือกเติมได้ทั้งเว็บและก็ไลน์บอกเลยว่าโคตรเร็ว ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น พร้อมบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมได้เติมดีเติมทุกเกมตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Golden เติมเกมเท่านั้น และเขายังมีบริการบัตรเติมเกมอีกด้วยนะ ตอนนี้นะทางเซิร์ฟเวอร์ beta นะคะ มีการปรับสกิลซีเนียลใหม่จะเก่งขึ้นหรือกากลง เดี๋ยวหญิงจะพาไปชมกัน มาดูกันที่สกิลติดตัวนะคะ แบบใหม่แบบสับทุกๆ วินาทีจะได้รับ 1 stack เมื่อครบ 4 stack จะเป็นการโจมตีพิเศษ กวาดล้างระยะ 6.5 เมตร ให้ทุกคนสังเกตรูปขวานนะคะ เมื่อครบ 4 ขวานนะคะ ก็จะทำการโจมตีพิเศษอ่ะ ประมาณนี้เลยเหมือนสกิลของอาดูอินสกิล1ในส่วนของ stack นะคะ จะโดนลบออกไปหลังจากการโจมตีปกติ ส่วนสกิล1แบบเดิมนะคะ การโจมตีจะ refresh สกิลติดตัวปรับใหม่เป็นสะสม1 stack ต่อการโจมตีเป้าหมายแต่ละครั้ง มาในส่วนของ ulti ซีเนียลนะคะ ขออธิบายแต่ละอย่างก่อนอ่ะทุกคนจะเห็นได้เลยนะคะว่า ulti ของเซิร์ฟไทยนะเมื่อกดใช้จะได้รับโล่เลย ซึ่งโล่อะเยอะมากแถมตอนระเบิดนะคะ ความเสียหายเวทก็แรงด้วย และตอนซีเนียลลงนะคะ ได้รับการวิ่งไว 40% 3 วินาทีบอกเลยว่าโคตรนาน GM ก็เลยทำการปรับใหม่นะคะ ค่อยๆ ได้รับโล่ ให้ทุกคนสังเกตนะคะ โล่จะค่อยๆ เพิ่มขึ้น และในส่วนของโล่สกิล3นะคะ ก็โดน nerf เช่นเดียวกัน แถมความเสียหายหลังโล่ระเบิดนะคะ ก็น้อยลงเป็นอย่างมาก และที่สำคัญนะคะ ความเร็วเคลื่อนที่ลดลงนะคะ ปรับใหม่เป็น 30%นาน 1.5 วินาทีก็เรียกได้ว่าน้อยมาก ก็พูดได้เต็มปากว่าซีเนียลของเรานะ่ะตัวเองจะเก่งขึ้น แต่ว่าการ save เพื่อนน่ะจะลดลง แล้วทุกคนคิดว่าการปรับแบบนี้เป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันได้นะ